เยเมนสาดโดรนยักษ์โจมตีฐานทัพอิสราเอล 5 เมือง เอาคืนโดนถล่มเมืองท่าโฮไดดา วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar อิสราเอลเปิดฉากโจมตีเมืองท่าโฮไดดานะคะ ถล่มเสียหายอย่างหนักเมืองท่าของเยเมน เยเมนก็เลยสวนกลับแบบฉับไว ปล่อยโดรนยักษ์ยัฟฟาโจมตีใส่ 5 เป้าหมายในอิสราเอล วันรุ่งขึ้น ก็จัดขีปนาวุธให้อีกนายพลยายาซารีโฆษกอย่างเป็นทางการของกองทัพเยเมนแถลงผลการปฏิบัติงาน 9 โมงเช้าวันนี้แล้วนะคะ เขาย้ำว่าเพื่อสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ต่อการต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่และถูกปิดล้อมในฉนวนกาซา ขีปนาวุธพิสัยไกลและโดรนจึงถูกยิงส่งเข้าไปที่ใจกลางของกลุ่มอิสราเอลเมื่อรุ่งสางของวันนี้ คือยืนยันค่ะ เล่นสองรอบ สื่อฮิบรูรายงานว่าผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลหลายล้านคนตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงระเบิดในเทลอาวีฟอันเป็นผลจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธจากเยเมนเมื่อเช้าวันนี้นะคะ ปฏิบัติการเกิดขึ้นและถล่มลงมายังสนามบินเบนกุเรีย และเครื่องบินหลายลำตอนนี้ติดอยู่ในอากาศอันเป็นผลมาจากการที่ขีปนาวุธเยเมนนั้นโจมตี คือปิดสนามบินเบนกุเรียนอีกแล้วนะคะ หนังสือพิมพ์ฮิบรูของอิสราเอลชื่อฮโยมรายงานว่าชาวอิสราเอลหลายล้านคนต้องรีบเข้าไปในศูนย์พักพิงเมื่อตอนเช้าวันนี้ เพราะเทลอาวีฟถูกเยเมนยิงขีปนาวุธโจมตี ก็สื่อใหญ่ยืนยันมีการโจมตีจริงยายาซารีบอกว่านี่เป็นการโจมตีครั้งที่สองของเยเมนที่เข้าไปลึกภายในเขตแดนของอิสราเอลภายในไม่กี่ชั่วโมง เมื่อวานนี้กองทัพเยเมนดำเนินปฏิบัติการทางทหารพิเศษ มุ่งเป้าไปที่เป้าหมายสำคัญทางยุทธศาสตร์ของอิสราเอล 5 เป้าหมาย ฐานทัพทั้งนั้นเพื่อตอบโต้อาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์ที่อิสราเอลกระทำต่อพี่น้องของเราในฉนวนกาซา รวมถึงการรุกรานท่าเรือโฮไดดะเมื่อเร็วๆนี้ด้วย นั่นก็คือเอาคืน 5 จุด กองทัพเยเมนใช้โดรนยักษ์ 5 ลำโจมตีสนามบินเบนกูเรียนในเทลอาวีฟ ท่าเรืออมอารัชราชหรือท่าเรือไอลาซึ่งมีฐานทัพเรืออยู่ที่นั่น สนามบินรามอน เป้าหมายฐานทัพเรืออัชดอดในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกอิสราเอลยึดครอง คือ 5 แหล่งยุทธศาสตร์ ฐานทัพทั้งนั้น ฐานทัพอากาศ ฐานทัพเรือ สื่อ Irish Times อธิบายหรือรายงานว่า การที่ท่าเรือไอลัตต้องปิดถาวรเป็นชัยชนะที่ชัดเจนสำหรับชาวเยเมนและเป็นความพ่ายแพ้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับอิสราเอลการปิดตัวท่าเรือเชิงพาณิชย์ของอิสราเอลนี้ส่งผลกระทบเชิงลบอย่างมากทั้งต่อกองทัพเรืออิสราเอลเพราะว่าใช้ท่าเรือแห่งนี้เป็นฐานปล่อยเรือรักษาความปลอดภัยและปกป้องโรงงานซ่อมบำรุงกองทัพเรือคือตรงนี้เป็นฐานใหญ่เป็นทั้งท่าเรือพาณิชย์และท่าเรือทางด้านการทหารก็คือฐานทัพเรือนั่นแหละมีโรงซ่อมบำรุงด้วยในด้านเศรษฐกิจชัดเจนเนื่องจากการโจมตีที่เข้มข้นของเยเมนบริษัทขนส่งระหว่างประเทศรายใหญ่ถูกบังคับให้เปลี่ยนเส้นทางเรืออ้อมแหลมกุบคบไม่สามารถเข้าทะเลแดงผ่านคลองสุเอซได้ซึ่งเป็นระยะเวลาที่สั้นกว่าที่จะไปอ้อมแหลมกุดโพเพราะว่ามาตรการคว่ำบาตรทางทะเลของเยเมนต่ออิสราเอลและผู้เกี่ยวข้องกับอิสราเอลการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ต้นทุนขนส่งเพิ่มขึ้นใช้เวลาเดินทางนานขึ้นเบี้ยประกันภัยก็สูงขึ้นด้วยแน่นอนส่งผลกระทบต่อการค้าของอิสราเอลและก็ยาวถึงโลกด้วยเพราะว่าการขนส่งสินค้าทั่วโลกนั้นเชื่อมโยงกันกิจกรรมทางการค้าที่ท่าเรือไอลัตคิดเป็น 5 ถึง 7% ของปริมาณการค้าขายทางทะเลของอิสราเอลนะคะเป็นส่วนสำคัญของความมั่นคงและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารด้วยตอนนี้พังทลายลงอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะสำหรับท่าเรือไอลัตปิดถาวรสมรภูมิทะเลแดงเชื่อมโยงเส้นทางขีปนาวุธและโดรนของเยเมนมาถึงอิสราเอลผ่านอะไรผ่านน่านฟ้าของซาอุดิอาระเบียนะคะโดยไม่โดนสกัดเลยทำให้เยเมนไม่ลงไม้ลงมือโจมตีแหล่งผลิตน้ำมันและก๊าซของซาอุดิอาระเบียซึ่งหุ้นกับสหรัฐแต่ขู่ไว้แล้ววิพากษ์วิจารณ์ด้วยว่ากลุ่มเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยสันนิบาตอาหรับเป็นทั้งประเทศที่ใหญ่ร่ำรวยและมีอิทธิพลกลับปล่อยให้อิสราเอลสังหารโหดทำให้เด็กกาซาอดอาหารและก็ไม่ให้ยาจนเสียชีวิตอย่างทรมานทำแค่ประณามมาเป็นปีแล้วสับแหลกประเทศร่ำรวยพวกนี้หนักเลยค่ะและยังท้าทายอีกว่าถ้ายักษ์ใหญ่อาหรับพวกนี้จะมารบกับเยเมนกลัวซะที่ไหนรบกันมาแล้ว 7-8 ปีก็ทำมาแล้วในขณะที่โลกตะวันตกกำลังรณรงค์ลงโทษอิสราเอลนะคะเมื่อวานรายงานไป 7-8 ประเทศ มีล่าสุดนี้บางฉบับบอก 25 26 ประเทศเข้าไปแล้ว ออกมาตรการลงโทษอิสราเอลค่ะ ทั้งตัดความสัมพันธ์ ตัดการค้า แล้วก็จัดการด้านกฎหมายด้วย อาหรับและโลกอิสลามในระดับรัฐบาลกลับเงียบงันเกือบ2 ปีแล้ว ยังไม่เลิกทำแค่ประณามมิหนำซ้ำยังไปซื้อใจเอาใจทรัมป์ผู้อนุมัติให้อิสราเอลสังหารโหดข่มเหงชาวปาเลสไตน์ไม่เลิก ผู้ประกาศจะขับไล่เจ้าของแผ่นดินไปเร่ร่อน แล้วจะยึดเอามาทำธุรกิจส่วนตัว นอกจากนี้ยังถมเงินซื้ออาวุธของสหรัฐ รับปากจะลงทุนกับสหรัฐด้วยงบมหาศาล แล้วกาซาล่ะแค่จะเอาของไปช่วยยังไม่กล้า สมควรที่ถูกเยเมนประณาม เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ว่าความทะเยอทะยานของซาอุดิอาระเบียที่จะร่วมมือกับอิสราเอลสหรัฐเพื่อเปลี่ยนตะวันออกกลางใหม่ เป็นจริงหรือไม่ จะให้ดีดูตุรกีเป็นตัวอย่างก็ได้ ยอมสหรัฐยอมอิสราเอลแค่ไหน ก็ไม่เคยพอค่ะ